วันนี้เราจะมายำมะเขือยาวกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีมะเขือยาว แล้วก็มีหมูสับเอาไปรวนไว้ น้ำมะนาว แล้วก็จะมีกระเทียมกับรากผักชีที่เราไปตำไว้ มีหอมใหญ่ซอย มีหอมสดซอยกับผักชีนิดหน่อย เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงชูรส แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกหน่อยนึง แล้วก็มีพริกป่น มะเขือยาวเราก็เอาไปปิ้งให้สุกให้ดี แล้วเราก็ลอกเปลือกออก แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆ เตรียมไว้ แล้วก็เราก็เอาไข่ไปต้ม ถ้าให้มันเป็นยางมะตูมก็ 7 นาทีก็พอดี แต่อันนี้จะเลยไปหน่อย มันก็จะออกเหลือตรงไตๆ ตรงกลางอย่างเดียว เมื่อเตรียมเครื่องและวัตถุดิบของเราเรียบร้อย เราก็จะไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราก็จะทำน้ำยำมันก่อน พวกหอย พวกหอมซอย พวกกระเทียมอะไรที่เราตำไปแล้ว เราก็เอามา แล้วเราก็เอาหมูสับมาใส่ลงไป แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปช้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปสักช้อนครึ่งจะพอดีตัวเนี้ยนะ แล้วเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกอะ แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวไม่เปรี้ยว แต่นี่ชอบเปรี้ยวๆ หน่อยก็จะใส่ลงไปช้อนหนึ่ง แต่ถ้านั่นนะ ถ้าบางคนชอบกลางๆ ก็ประมาณครึ่งช้อนพอดี เราก็จะใส่น้ำตาลลงไป 2 ช้อน ผงชูรสสักครึ่งช้อน ทีนี้เราก็ลองชิมดู เมื่อลองชิมดูรสชาติถูกใจไหมอะไรไหม เราก็มาปรับแต่งตรงนี้ได้ แล้วแต่เราชอบ เมื่อปรับแต่งรสที่ถูกใจชอบแล้ว เราก็จะใส่พริกลงไป อันนี้แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ด ว่าใส่พริกมากพริกน้อย แล้วก็เอาน้ำยำมาราดลงบนมะเขือยาวกับไข่ต้มของเรา ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ สำหรับยำมะเขือยาวไข่ต้ม ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะครับ และก็ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ